ค่ะ มาพบกับคลิปนะคะของเดือนกันยายนนะคะสำหรับราศีเมษ หนุ่มจะเปิด วางไพ่ให้เลยนะเพื่อล่นระยะเวลานะคะเพราะว่าเมื่อกี้มีการสับไพ่อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาเป็นราศีเมษเลยเนาะ เพื่อความรวดเร็วจะได้เนื้อหาสาระแล้วก็ไม่กินเวลานานเกินไปนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบ เนื้อหาสาระที่ยาวก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะแต่ถ้าใคร ชอบนะคะให้กำลังใจกดติดตามกดถูกใจ ให้ค่ะให้ YouTube ได้มี ได้มีจำนวนคนติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อที่จะทำคลิปในโอกาสหน้าๆได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นการทำการดู ดวงชะตาแบบฟรีให้ให้กับทุกคนนะคะ เริ่มเลยเนาะ ไพ่ใบที่หนึ่งของราศีเมษ <coughs> ราศีเมษคือผู้ที่เกิด ในวันที่นะคะ ในวันที่ระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ราศีเมษจัดอยู่ในราศีที่ ที่เอ่อ มีถ้าสัญลักษณ์ของไพ่ยิปซีก็จะเป็น ไม้เท้านะคะแล้วก็เป็นเป็นราศีที่เป็นธาตุไฟ นะคะ เอ่อถ้าไม้เท้าเนี่ยสัญลักษณ์ของราศีเมษเป็นไม้เท้าแล้วรู้สึกว่าจะมีไม้เท้าอยู่ อันนี้อันสุดท้ายใช่ไหม มีไม้เท้าอยู่หนึ่งมีสองมีสามอันนะคะ แล้วก็มี Major ไพ่ Major ไพ่ Strength นะคะ The High Priestess นะคะมีอยู่สองใบนะคะ ที่เป็นไพ่ไพ่ Major Arcana นะคะเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ราศีเมษคือคนธาตุไฟธาตุไฟก็คือสัญลักษณ์ไม้เท้า หมายความว่าเป็นคนที่กระตือรือร้นทะเยอทะยานนะคะแล้วก็เป็นครูเป็นคนที่ครูพักรักจำก็คือหมายความว่าเป็นคนช่างสังเกต ไพ่ใบที่หนึ่งสำหรับราศีเมษนะคะเป็นไพ่ที่บอกถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน นะคะสถานการณ์ชีวิตของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะคะ มีช่อมะกอกของชัยชนะสวมอยู่ที่หมวก นะคะอยู่ที่หัวของผู้ชายคนนี้เนาะ แล้วก็มีมีช่อมะกอกอยู่ที่ไม้นะคะ ไม้เท้าของชายคนนี้ แสดงว่าไพ่กำลังจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชัยชนะหรือสิ่งที่ได้มาปัจจุบันของราศีเมษนะคะ เห็นไหมคะ มีม้า ม้าสีสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเออ ถ้าถ้าพูดถึงราศีเมษในเรื่องของ ของอันนี้หมายความว่า คุณน่ะได้ต่อสู้ปัญหามาเป็นเวลานานจนสำเร็จและประสบความสำเร็จแล้วนะคะ มีชอบมาเกาะของชัยชนะ จากการที่คุณรอคอยมาเป็นเวลานานความสุขก็ลงตัวนะคะ แล้วคุณยังเป็นผู้นำที่เป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไพ่นี้เป็นเหมือนวิกตอรี่นะ คือคือชัยชนะ สุขสมหวังเป็นไพ่พลังบวกนะคะ อันนี้ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ความสำเร็จนะคะ คือคุณได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะ แล้วก็มีคนชื่นชมยอมรับความสามารถของคุณนะคะ การรอคอยระยะยาวนะคะ คือเรียกว่างานที่คุณทำอ่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แต่คุณก็อดทนอดกลั้นเพื่อที่จะรอคอย ผลระยะยาวของคุณ แล้วก็มีผู้คนห้อมล้อมคุณนะคะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนของเด็กก็หมายความว่าการเรียนนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณก็จะได้รับ ในเมื่อมีผู้คนห้อมล้อม เหมือนกับยกย่องคุณ การเงินคุณก็ออกมาในลักษณะของการเงินที่รับจากความมีชื่อเสียงนะคะ ที่คุณได้รับนะคะ ความรักในแง่ของความรัก คนรักนะคะ จะกลับมาคืนดีนะคะ ถ้าทะเลาะกันก็จะกลับมาคืนดีนะคะ มีห้าดาบไหม เออ ไม่มีเนาะ มีสามดาบ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็จะเจอสมหวังเจอเนื้อคู่นะคะ คือถ้ารอคอยอยู่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ตอนนี้นะคะไพ่ของคุณเนี่ย คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ คุณได้ The High Priestess ด้วยเนี่ย หมายความว่าคุณได้คบกันสมหวังแล้วก็จะชัดเจนจะเปิดตัวให้ชัดเจนนะคะ กับคนเด่นคนดังนะ ตรงนี้ The High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะ คู่กัน สถานะก็จะมีการเปิดตัวที่ชัดเจนขึ้นนะคะ จะได้คบกันนะคะ เป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งเลยค่ะ โอเคเนาะ ต่อมาใบที่สอง เอ่อ เป็นมหาดเล็ก มหาดเล็กถือเหรียญนะคะ หมายความว่า เออ <coughs> ถ้าในแง่ของมหาดเล็กถือเหรียญเนี่ย เรียกว่าคือถ้าใครกำลังเป็นเด็กฝึกงานอยู่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นงานที่ดีนะคะ นะ คุณจะได้รับการฝึกงานและได้รับการเรียนรู้งานที่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสของความมั่งคั่งนะคะ อาจจะเป็นงานทางด้านธนาคารงานวางแผนการเงินนะคะ แล้วก็ถ้ามันมีรูปเหรียญแสดงว่าคุณจะมีความสมบูรณ์ ค่อยๆเติบโตทางด้านมั่นคงทางการด้านการเงินนะคะ หมายถึงปูพื้นฐานตอนนี้อาจจะเป็นช่วงของการสะสมกักเก็บแสวงหาที่อยากจะเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ ปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นคำสอนของผู้ใหญ่คือคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อฟังนะคะ มีการศึกษาดีนะคะ คือสามารถใช้หัวคิดคุณในการหาประโยชน์ที่สูงสุดได้ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆได้นะคะ แต่ว่ากิจการเล็กๆนั้นก็มีโอกาสก้าวหน้านะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงของการสะสมเก็บทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะคะ ซึ่งมีโอกาสทางด้านการเงินกับคุณแน่นอนนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักคุณก็มีคนเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ เป็นราศีมังกรกันพฤษภมินนะคะ ผิวสองสีนะคะ เขาจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ อ่า มีเมเจอร์แค่ The High Priestess เนาะ ตามนี้เนาะ ใบที่สองเป็นการบ่งบอกอะไรนะคะ ใบที่สองเป็นเรื่องของสถานการณ์แรงผลักดันนะคะ อุปสรรคต่างๆ เรียกว่าไม่มีอุปสรรคใดๆเลยเนาะ ไพ่ของคุณเนาะ ในใบที่สอง เสร็จแล้วใบถัดมานะ เราจะ เราจะเร่งสปีดให้ เพื่อว่าจะไม่ยาวเกินไปเนาะ จะได้พรุ่งนี้มันเป็นวันโกน เราก็จะไปไม่ ไม่ ไม่ดู ไม่ดูหมอในวันโกนกับวันพระนะคะ เป็นรูปเหรียญอีกแล้ว แต่ว่าเป็น เป็นเหรียญที่มีอยู่บนหัว แล้วก็เป็นเหรียญที่กอดเอาไว้ หมายถึงอะไร หมายถึงคุณเห็นค่าของเงินค่ะ คือคุณน่ะเป็นคนที่ ถ้าในเรื่องของงานนะ คนมีนิสัยไม่ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครนะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่เดือนนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นบุคคลก็หมายถึง มันอาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่หรือผู้ใหญ่เนาะ แต่ถ้าดูอย่างนี้หมายถึงคุณหวงแหนนะคะ คือ คือเรียกว่าในช่วงนี้คุณจะ คุณจะค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์นะครับ เรียกว่ายึดติดกับสภาพในปัจจุบันโดยบางครั้งคุณก็ลังเลไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะว่าคุณ คุณกลัวการสูญเสียหรือขาดทุน คุณก็เลยค่อนข้างที่ระวังในทุกๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นพยายามคิดที่จะวางแผนรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ เป็นเนาะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของคุณเรียกว่าคิดนะคะ คิดก่อน ใช้จ่ายอะไรต้องคิดก่อนนะคะ ไม่ ไม่พยายามที่จะใช้ของฟุ่มเฟือยนะ เป็นคนค่อนข้างประหยัด มีครบทุกอย่างแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมีความละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องของการเงินเนาะ ถ้าไพ่ใบที่ ใบที่สามใช่ไหมคะ แล้วก็ใบที่สี่นะคะ ไป ใบ ไป ไปใบที่สี่เลยเนาะ มันมี The High Priestess ขึ้นมาค่ะ ใบที่สี่เนี่ยหมายถึงแรงสนับสนุนหรืออดีตที่ผ่านมาเนาะ The High Priestess เนี่ยเป็นราชินีพระจันทร์ซึ่ง อืม ถ้าพูดไปแล้วก็คือ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ที่คอยให้การช่วยเหลือนะ นะ ถ้าดูอย่างนี้เนาะ คุณมี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยให้การช่วยเหลือ อาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือปู่พญานาค แม่พญานาคนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือคุณอยู่นะ แล้วก็ คุณมีญาณหยั่งรู้ด้วยเนาะ คือเรียกว่าให้เชื่อลางสังหรณ์นะคะ หมอดูก็ได้ไพ่ใบ ถ้าใบใบไพ่ได้ไพ่ใบเนี้ยก็หมายถึงว่า เออ หมอดูแม่นๆก็บางทีก็ได้ไพ่ใบนี้ เรียกว่าหมายความว่ามันคุณให้เชื่อในลางสังหรณ์ เพราะลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นมันจะแม่นยำนะคะ แล้วก็ คุณเองเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์เข้าถึงได้ยากนะคะ ในเรื่องของการงานนะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะทำงานแบบพิถีพิถัน ย้ำคิดย้ำทำนะคะ คือเรียกว่า ต้องให้แน่ใจก่อนถึงจะลงมือทำ มันก็เลยให้อาจจะมีผลทำให้งานนั้นน่ะ เป็นไปได้ช้า แต่ก็เหมาะนะ ถ้าทำแบบนี้แสดงว่าคุณทำงานด้านการบัญชี การตรวจสอบได้นะคะ อาชีพบัญชีได้ ถ้ามีสองถ้วยนะ เดี๋ยวนะ มีถ้วยไหม King of Pentacles หนึ่งเหรียญ The Lover นะ ตามนี้นะ ใบที่ห้าคือใบนี้ค่ะ เหมือนมีคนกำลังขอเงิน แล้วคุณเองก็ถือตาชั่ง เห็นเนาะ มีเหรียญ หกเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ ใบที่ห้าที่บ่งบอกถึง ถึงว่าดวงคุณมีผู้สนับสนุนไหมนะคะ คือเรียกว่าถ้า ถ้าดูตรงนี้ด้านการลงทุนนะคะ เรื่องหุ้นนะคะ เรื่องหุ้นกิจการร้านอาหารให้คำแนะนำนะคะ คือเรียกว่า คุณได้รับความช่วยเหลือพึ่งพา หรือคุณเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นนะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสได้ของขวัญนะคะ ในโอกาสพิเศษนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีเนาะ แล้วก็ แบ่งปันผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีการบริจาค คุณถ้าคุณติดขัดเรื่องการเงิน คุณก็จะมีผู้ที่ช่วยเหลือ ที่จะทำให้เงินของคุณหมุนเวียนกันได้นะคะ แล้วก็มีโชคจากการทำงานด้วย คุณ คุณเป็นคนค่อนข้างหมุนเงินเก่งนะคะ ก็คือถ้าดูจากเมื่อกี้คือคุณก็ระวังการจับจ่ายใช้สอยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ชอบทำบุญทำทานในด้านความรักนะคะ เรียกว่าคุณอาจจะเกิดจากการลงทุนกันกับครอบครัวอีกฝั่งหนึ่งจนเกิดเป็นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับคนรัก ถ้ามีการติดต่อกู้ยืมเงินกับธนาคารก็สามารถจะกู้เงินยืมเงินไปลงทุนได้นะคะ คุณค่อนข้างใจบุญมากนะ แต่คุณก็ต้องเก็บออมไว้บ้างเผื่อยามขัดสน นะคะ เสร็จแล้วคุณเองมีไพ่ใบที่หกเป็น Strength อะค่ะ Strength นี่ค่อนข้างได้ยากมากเลยเนาะ Major Arcana ใบนี้ เพราะว่า Strength อะหนุ่ง หนุ่งอะหนุ่งดูไพ่มาไม่ค่อยมีใครได้ Strength นะ แล้วไพ่นี้มัน ตำแหน่งที่คุณได้เนี่ยมันเป็น ไพ่ใบนี้เป็น Major Arcana นะคะ แล้วตำแหน่งที่คุณได้เป็นตำแหน่งเหตุการณ์ปัจจุบันด้วย Strength อะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งอะ ถ้าคุณเห็นไหม นี่คือสิงโตนะคุณ แล้วแล้วคุณเองก็ ก็เหมือนกับว่ามีมีเครื่องหมาย infinity อยู่ด้วยนะคะ คือคุณเป็น คนฉลาดนะคะ แล้วก็มีปัญญา เห็นไหมคะ มี infinity อยู่บนศีรษะ แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อสีขาว แสดงออกถึงความบริสุทธิ์นะคะ สิงโตก็คือเป็นอุปสรรคนะคะ คือเรียกว่าคุณน่ะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แต่ระวังอีกอย่างหนึ่งคือ คุณค่อนข้าง เรียกว่า ถ้ามีอีโก้ก็มีอีโก้ค่อนข้างสูง คุณจะบางทีคุณก็จะ เก็บอารมณ์ไม่อยู่นะคะ บางทีก็ เวลาเครียดๆอะค่ะ บางทีก็ ก็มีอารมณ์ค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงต้องระวังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ ความสำเร็จของคุณได้จากความสามารถของตัวเองนะคะ เป็นเหมือนผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนะคะ มีความอดทนต่อความยากลำบากเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ The Strength เนี่ย เรียกว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ลำบากคุณก็จะสามารถเอาชนะความยุ่งยากได้อย่างมีสตินะคะ และเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาคุณก็สามารถประนีประนอมเพื่อทำให้ปัญหาที่ยุ่งยากผ่านไปได้นะคะ บุคลิกภาพของสเตงเนี่ยเป็นบุคลิกภาพของผู้นำนะคะ ที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ หรือคนคุณคนที่ประสบความสำเร็จทางการงานนะคะ แล้วได้รับการยอมรับกับคนรอบข้างเนี่ยสเตรงเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงบุคลิกแบบนั้น นะคะ แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันตรงนี้เลย ผู้คนให้การสนับสนุน นะคะ โอเคมากเลยนะตอนนี้การในเรื่องการงานก็ครบเครื่องนะคะ มีความมั่นคงนะคะ แต่เบื้องหลังความก้าวหน้าคุณก็ต้องฝ่าฟันใช่ไหม อุปสรรคก็ย่อมมีนะคะ แต่คุณก็สามารถทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นผู้นำนะคะ ทางความคิด นะคะ ดีมากอันนี้เนาะ เป็นไพ่ที่สอดคล้องกัน กับไพ่ใบที่หนึ่งเลยเนาะ การงานของคุณก็เหมาะกับตำแหน่งที่เป็นการควบคุม ควบคุม ควบคุมเหมือนเป็นหัวหน้างานผู้จัดการหรือเจ้าของกิจการนะคะ ส่วนการเงินคุณก็เรียกว่า คุณหาเงินเก่ง แต่บางทีบางครั้งคุณก็เจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากนะคะ แต่คุณก็เอาตัวรอดได้ เพราะคุณมีไหวพริบนะคะ แต่คุณไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงนะ คุณได้จากน้ำพักน้ำแรงที่คุณทำนะคะ ไม่มีเลยเนาะ ถ้าดูจากตรงนี้ไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยง ในเรื่องของความรักคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ คุณค่อนข้างจะจริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็เอาใจใครไม่เป็นด้วย ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็หาคู่ยาก เพราะคุณมีมาตรฐานคาดหวังไว้สูงนะคะ เราต้องลดความคาดหวังที่เราต้องการคู่ครองให้น้อยลงเนาะ แล้วก็ปรับ ปรับเข้าหากันนะคะ เราถึงมีคู่ครอง แต่ถ้าเรามีมาตรฐานสูง เราก็จะ คู่ครองนั้นก็จะไม่ตรงกับสเปคคุณเลยนะคะ โอกาสที่จะมีคู่ก็เลยจะค่อนข้างยากนะคะ เพราะนั้น เพราะฉะนั้น คนโสดอาจจะมีคู่ยากตรงนี้แหละค่ะ ในการคัดเลือกคู่ ในเรื่องของการเรียนก็มีความตั้งใจเรียนนะคะ คือคุณเป็นความมีความอดทนค่ะ สเตรง ไม่ว่าจะ เรื่องข้อสอบความยากง่ายอะไรคุณก็สามารถ คือคุณมีความพยายามอดทนอดกลั้นสูง ในเรื่องของร่างกายนะคะ ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับตับหรือกระดูกสันหลังนะคะ ร่างกายนะคะ ร่างกายแข็งแรงแต่ควรระวังโรคเกี่ยวกับตับหรือกระดูกสันหลังนะ ใบใบที่เจ็ดเนาะ ใบที่เจ็ดนี่ค่ะ สามไม้เท้า เจอไม้เท้าเยอะเหมือนกันนะ ไม้เท้าของความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ เวลายี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวปรับเวลาไม่ให้มันเกินยี่สิบห้าเนาะ อันนี้เนาะ ไม้เท้าของความสำเร็จเรียกว่า คุณสามารถริเริ่มสิ่งใหม่ๆขยับขยายสิ่งใหม่ๆได้ ไพ่ใบที่เจ็ดหมายถึง หมายถึงปัญหาที่เจ้าชะตามีอยู่นะคะ คุณไม่มีคุณกำลังคิดวางแผนที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ขยับขยายสิ่งใหม่นะคะ อันนี้มีความเป็นไปได้ค่ะ สามไม้เท้ามีไหมไม่มีสามไม้เท้าเนาะ อืมอันนี้เนาะ เป็นสามไม้เท้าตรงนี้นะคะ มีหนทางสู่ความก้าวหน้าขยายที่มากขึ้นนะคะ เรียกว่าคุณอาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกันนะคะ เป็นหุ้นส่วนสามคนหรือทำงานเรื่องงานประสานงานนะคะกับผู้คนต่างประเทศนะคะ สิ่งที่คุณต้องการหรือต้องการให้มันสำเร็จนะมันจะสำเร็จภายใน สามสัปดาห์นะคะให้รอคอยข่าวดีนะคะ ที่คุณจะขยับขยายหรือต้นหรือเริ่มต้นงานใหม่นะคะ การเงินนะคะคุณก็อาจจะมีรายได้ เข้ามาสามทางหรือมีการลงทุนกับหุ้นส่วนหรือมีอาชีพเสริมนะคะ ลงทุนขยายกิจการนะคะอาจจะมีหุ้นส่วนสามคนหรืออาจจะมีรายได้เข้ามาสามช่องทางนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากการมีหุ้นส่วนนะคะ ร่วมมือกันนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ใบที่ อันนี้มุมานะเพื่อที่จะได้ทุกอย่างกลับมา อันนี้เป็นเหมือนกับ เห็นไหมคะไม้เท้าเพียบเลย เหมือนกับก่อร่างสร้างตัวที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นได้นะคะ ความยิ่งใหญ่นะคะ เพราะไม้เนี่ยมันเป็นตัวแทนของความรับผิดชอบของครอบครัวนะคะ อันเนี้ยเป็นข้อควรระวังของคุณก็คือถ้าเราอีโก้สูงเราก็จะทำคนเดียวเห็นไหมคะมีคนคนเดียวที่หอบไม้ทั้งกอง เพราะฉะนั้นเราต้องมอบความรับผิดชอบปล่อยวางบ้างนะคะแล้วก็อย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวอันนี้ข้อเสียนะคะ เราอย่าคิดว่าเราทำได้คนเดียวคนอื่นทำไม่ได้เราต้องฝึกฝนให้กระจายงานออกไป อย่ารับมากเกินไปเพราะการรับมากเกินไปหามรุ่งหวมหามค่ำอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ธุรกิจงานของคุณนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่คิดจะโอนบ้านผ่อนบ้านนะคะ ก็ก็สำเร็จนะคะ ภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ช่วงนี้ก็หนักเอาการเหมือนกัน ดังนั้นต้องแบ่งเบาภาระกระจายงานออกไปนะคะ เราจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปตรงนี้เนาะ คือ คือต้องไว้ใจคนนะคะ เพื่อกระจายงานออกไปได้ ยี่สิบห้าแล้ว ใบที่เก้านะคะ เกิดอะไรขึ้นถึงมีดาบถึง มีดาบแทงที่หัวใจ เพราะใบที่เก้าเนี่ยบ่งบอกถึงจิตหรือความรู้สึกภายในของคุณนะคะ จิตใจความรู้สึกภายในของคุณ คุณกำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ คุณได้สาม สามดาบเนาะ เนาะ คุณอาจจะเครียดค่ะเรื่องงาน อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ระวังเรื่องการเงินด้วยอาจจะโดนหลอกโดนคนสนิทฉ้อโกงหรือถูกหลอกนะคะ อันนี้ระวังนะคะ เป็นไพ่ที่มาเตือนค่ะ มาเตือนนะคะ เรื่องงานด้วย ที่ตอนนี้อาจจะเครียดมาก อยากจะย้ายงานนะคะ ผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าคุณเอง คุณเองมักจะอยาก อยากเป็นฮีโร่ฉายเดี่ยวอะค่ะ ดังนั้นมันก็จะไม่มีใครรัก ดังนั้นคุณต้องกระจายค่ะ จะได้ไม่เกิดปัญหาที่จะขัดแย้งกันนะคะโอเคไหมแล้วก็ถอบต่อมาใบสุดท้ายค่ะ ตรงนี้กำลังสื่ออะไรกับเรา มันเป็นห้าเหรียญนะคะ ใบ ใบจบ จบด้วยห้าเหรียญ ห้าเหรียญหมายถึงว่าถ้าคุณยังดึงดันที่จะคนที่ทำงานแล้วดึงดันที่จะมีความคิดคนเดียวนะคะ คุณมีโอกาสตกงานนะคะ ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ อย่าทำอะไรโดยที่ไม่พึ่งพาใครนะคะ เราต้องมีการทำงานเป็นทีมนะคะ เพราะไม่งั้นเราแหละจะถูก จะถูกทอดทิ้งหรือ หรือ หรือ เอ่อ หรือต้องอยู่โดดเดี่ยวนะคะ ให้ระวังคนที่จ้องทำร้ายเราด้วยนะคะ ความรักที่ไม่จริงใจช่วงนี้ ให้ระวังจุดนี้ไว้ให้มากนะคะ คนที่ไม่จริงใจอาจจะหลอกคุณได้ตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ อันนี้จบการทำนายของ ราศีเมษนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เห็นกันหมดเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ